สวัสดีค่ะ ลูกบ้านชาวเมือง Lovely Sakura ยินดีต้อนรับนะคะ วันนี้พี่แตงกวามาพร้อมกับคอนเทนต์สถานที่ลับค่ะ นี่เลยค่ะ มาจากน้องกาฟิลเดี๋ยวเรามาลองทำตามที่น้องเขาแนะนำดูค่ะ มาเลยค่ะ เข้าไปในห้องเปลี่ยนชุดของสระน้ำโรงเรียนห้องไหนก็ได้ โอเค แล้วยังไงต่อใช้พรมเขียวหรือซาบูตอน แป๊บหนึ่งนะ เดี๋ยวเราจะได้เห็นความมหัศจรรย์ที่น้องเขาว่ากันแล้วค่ะ พรมเขียวพร้อมไปดูกันเลยค่ะ ว้าว มีห้องลับคล้ายๆห้องใต้หลังคา อยู่ด้านบนค่ะ นี่เลยที่สำคัญพื้นเนี่ยสามารถเหยียบได้ด้วย ลักษณะคล้ายๆห้องใต้หลังคาตรงบันไดโรงเรียนค่ะ ความแตกต่างคือพื้นสามารถเหยียบและเดินได้ปกติ เอาเป็นว่าใครพอมีเวลาว่างเนี่ยก็มาแต่งห้องนี้ให้เป็นห้องลับอะไรสักอย่างก็ดีเหมือนกันนะ ทั้งนี้ทั้งนั้นอาจจะมีน้องๆบางคนเคยมาสำรวจ และรู้อยู่แล้วก็เป็นได้นะคะ แต่ก็ต้องขอขอบคุณน้องกาฟิลด้วย เมือง Lovely Sakura ยินดีต้อนรับประชากรใหม่ทุกคนค่ะ ฝาก support ให้กัน ด้วยการกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามและกระดิ่งช่อง แล้วเจอกันนะคะ บ๊ายบาย